คุณเชนเมืองชลครับ ก็ลงทุนพันมือให้น้องตุ้มเองนะครับเรียกว่าประคบประงมอย่างดีทีเดียวทำเอาบรรดานักมวยคนอื่นในค่ายนี่ค้อนตากลับเนี่ยครับบอกแม่พี่เชนไม่เคยพันมือให้ผมนะครับพอน้องตุ้มมาแล้วมาอือหือ ข่าววันนั้นก็บอกแม่คุณเชนนี่ลงทุนนวดเนื้อนวดตัวให้กับน้องตุ้มเองแล้วครับ นี่ก็เป็นทางด้านยามาดะจิตติยิมครับที่ซ้อมอยู่ที่เมืองไทยนี่ได้หลายเดือนครับปริญญาเกียรติบุษบาครับชื่อจริงก็คือปริญญาเจริญผลอายุสิบหกปีเกิดที่เขตดุสิตกทมครับค่าตัวนี่แหมห้าหมื่นบาทนะครับในการชกที่เมืองไทยครับแต่ว่าไปที่ญี่ปุ่นครั้งที่แล้วนี่ก็รับพอสมควรแล้วครับทางด้านยามาดะจิตติยิมชื่อจริงว่า ยามาดะทากุยิกิครับมาจากโอซาก้านนชกมาแล้วก็หลายครั้งครับ บรรยากาศในวันนั้นนี่นอกจากว่าจะมีคู่มวยน้องตุ้มปริญญาแล้วยังมีคู่มวยไทยอื่นๆอีกเยอะแยะครับเดิมพันกันอย่างมากมายทีเดียว มีก่อนเวลามีเดิมพันมีโอ้โหชาญยุทธบขสกับโรงรานศิษย์คุณเริ่มนี่ก็คู่มวยดังนะครับระเบียบไปว่าคุณจะชกมวยไทยคุณต้องไหว้ครูแล้วก็ลีลา พระรามโกงสอนโอ้โหโดนครับมา <laughs> นี่นี่แค่ แค่ชิมลางนะครับเดี๋ยวจริงๆแล้วจะโดนหรือเปล่าแม่น้องตุ้มก็วันนั้นบอกว่าขออนุญาตไม่ถอดเสื้อได้ไหมไม่รู้จะอายหรือเปล่านมโตขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ มาดูลีลาการชกกรรมการที่ห้ามในวันนั้นก็เป็นกรรมการชุดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะทั้งชุดนี่คุณสนธยาไพรอนันต์ครับบนเวทีข้างล่างที่เห็นก็มีวิทูลไพรอนันต์มีใครแต่ใครอีกเยอะครับ แต่ว่าเรามาดูครับตัดเข้ามาเลยในยกที่สาม ว่าน้องตุ้มนั้น ในช่วงตอนเช้านั้นสร้างสิ่งสวยงามสร้างความน่ารักชื่นชมแต่ว่าในช่วงตอนค่ำๆนี่จะดูครับสร้างความแข็งแกร่งดุดันนะครับอีกบทบาทหนึ่งของเธอครับ ปริญญาเกียรติบุษบา ลีลาความแข็งแกร่งนั้นก็คือใช้อกสามศอกดีๆนี่เองครับดูครับจังหวะแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมได้สังเกตดูนะครับว่าจังหวะการออกแข้งการดีดขาของเขานี่ ทำได้เรียกได้ว่า นักมวยไทยค่าตัวเงินแสนทุกวันนี้ยังอายแล้วครับ เพราะว่าอยู่จังหวะใกล้ๆตัวนี่ก็สามารถดีดได้สูงๆนะครับแล้วก็หนักหน่วงด้วย ยามาดะจิตติยิมนั้นก็ถือได้ว่า เป็นนักมวยที่นักมวยญี่ปุ่นที่ชกมวยไทยได้อันตรายคนหนึ่งนะครับ แฟนๆนั่งกันเงียบครับลุ้นลุ้นว่ากลัวน้องตุ้มจะโดนหมัดของยามาดะ น้องตุ้มก็คือปริญญานะครับท่านผู้ชมอืมแข้งซ้ายดูสิครับ แฟนๆล้อโอ้โหทีเดียว แม่ตรงมุมนั้นลื่นไปนิดนึง ยังครับ ยกหนึ่งยกสองก็ยังไม่มีอะไรกันเท่าไหร่มายกสามนี่แหละเครื่องเริ่มร้อนน้องตุ้มโดนเข้าไปทีครับ จะว่าไปแล้วนี่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเธอนี่มากครับ แม่ผมเองก็จะใช้คำว่าเธอหรือว่าจะใช้คำว่าเขาดีแล้วครับก็ ไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม ยามาดาจิตติยิมครับนักชกญี่ปุ่นฝ่ายน้ำเงินข้างขวามาแล้วโอ้โห โดนเข้าไปครับถ้าไม่ติดกาดนี่มีสิทธิ์หงายท้องได้เหมือนกัน นี่แหละครับจังหวะใกล้ๆตัวครับ น้องตุ้มนี่สามารถที่จะยกขึ้นแล้วดีดได้อย่างมีพลังทีเดียว เท่าที่ผมดูนะครับไม่ได้หลับหูหลับตาเชียร์ถือว่า น้องตุ้มนี่มีจังหวะการหวดแข้งที่เรียกว่าถูกต้องตามหลักการนะครับ ในหลักการพละศึกษาหลักการกีฬานี่นะครับถูกต้องดีเหลือเกินจังหวะดีดไปมีแรงส่งจากเท้าจากสะโพกครับแต่ว่ามาช่วงนี้ภาพช้าให้ดูโดนเข้าไปเต็มๆผมกระจายทีเดียวแล้วครับ นี่ก็เป็นหัวหน้าค่ายของ จิตติยิมนะครับคุณจิตติดำริรำอดีตนักมวยเก่าคนหนึ่งเหมือนกัน แม่เสียดายวันนั้นคุณเชนอยากจะขึ้นห้าอยากจะขึ้นให้น้ำเองแต่ว่าแม่ ในฐานะโปรโมเตอร์บอกไม่ได้ครับมันผิดมารยาทมาดูยกที่สี่ครับยกนี้ต้องจับตาดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมปริญญาเกียรติบุษบาฝ่ายแดงครับแต่ว่านุ่งกางเกงเขียว ยามาดะจิตติยิมฝ่ายน้ำเงินครับแม่ตรงนั้นมันให้น้ำโชคไปนิดหนึ่งครับจะลื่นก็ไม่เป็นไรครับหลบๆไปที่อื่นที่มันไม่ลื่นก็มี กรรมการสนธยาไพรอนันต์นี่ชกกันจริงๆนะครับ เรียกได้ว่ายามาดะนั้นถ้าเผื่อชนะน้องตุ้มได้เขาก็ดังไปทั่วโลกแล้วครับ ถือได้ว่าน้องตุ้มเองก็กดดันพอสมควรเพราะถ้าเกิดถ้าแพ้มวยญี่ปุ่นนี่ตัวเองนี่ชื่อเสียงที่สร้างมาเสียหายหมดแล้วครับ อืมดูสิครับจังหวะลีลาแทงเข่าของยามาดะนักมวยญี่ปุ่นก็เป็นครับไม่ใช่ว่าไม่เป็น ไม่ใช่สักว่าแต่กัดกาดแล้วชกนะครับ ปักกางเกงว่ารักมวยไทยไม่รักไม่ชกแล้วครับเจ็บตัวจะตายไปแข้งหมัดขวาของน้องตุ้มก็ออกมาได้ดี ดูเหมือนว่าแกรนด์สปอร์ตครับสนับสนุนทางด้านปริญญาอยู่ในเรื่องเสื้อผ้าปากเข้าไปทีนึงแข้งอ้าวจากตรงนั้นมันลื่นไม่เป็นไร แฟนๆก็ใจจดใจจ่อแล้วครับทั้ง เด็กๆผู้หญิงทั้งผู้ผู้เฒ่าผู้แก่มากมาย แน่นครับเก็บค่าผ่านประตูได้เป็นแสนแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับจังหวะเขาดีดขึ้นมายกขึ้นมาแล้วก็ดีดออกไปครับ ป้างเข้าไปอ้าวแข้งของยามาดะโอ้ยโดนสวนเข้าไปครับแข้งซ้าย โดนเข้าไปกกหูครับ อ่าบอกให้ไปเข้ามุมนับมาถึงหกเจ็ด แปดอ่ายังมาฟื้นโอ้โหดูเลยครับ แข้งซ้ายของน้องตุ้มขวามาอีกทีหนึ่งป้าเข้าไปทีหนึ่งซ้ายหมัดหนึ่งสองตามตี โอ้โหตีทีหนึ่งโดนเข้าไปเต็มเต็มพุง นี่แหละครับ มายามาดานี่รับประทานเข้าไปเต็มแข้งครับเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ฟื้นแล้ว พีแต่ว่าโดนไปปลายเท้านิดนึงนะถ้าโดนเต็มแข้งเมื่อไหร่ก็ อือ ออกแข้งซ้ายมาอีกทีหนึ่ง น้องตุ้มนี่จะถนัดทั้งซ้ายทั้งขวาครับมีฤาษีบทยา <laughs> อาวุธหลักของเขาแล้วครับ ฟันศอก ดูครับว่าแทงเข่าดอกนี้ก็แต่แต่ว่าน้องตุ้มเองก็โดนโดนศอกเหมือนกันอ้าวมานี่แหละครับมวยไทยเหมือนสาดน้ำชกกันจะเลือกต่อยข้างเดียวได้ยังไงไม่ใช่เตะกระสอบนะครับ หมดยกที่สี่โอ้โห นี่แล้วแฟนแฟนมวยปรบมือกันสนั่นมาดูข้างซ้ายจังหวะโต้นะครับเท้าขวาลงปั๊บซ้ายขึ้นป๊อดีนะครับ ไปโดนไปปลายเท้าเข้าก้านคอครับขนาดนั้นยังถลากรรมการสนธยาก็พุ่งปราดเข้าไปนับคว่ำหน้าแล้วครับอย่างนี้ที่เขาเรียกว่าคว่ำเข้าเมาแล้วครับ แต่ว่ายังยังยังฟื้นครับท่าทรหดเยอะนะครับนักมวยญี่ปุ่นนี่แต่ละคนที่มาแล้วนี่เรียกว่าเขาในหัวใจเป็นเลิศอยู่แล้วล่ะครับ ฟังกรรมการนับไปถึงห้าถึงหกมาดูช้าๆดูกันทีเหลือสีบทยาครับปากเข้าไปมาถักถากไปหน่อยกะปักลงกะกลางกระหม่อมนะครับ นี่นะครับลูกเล่นลูกหัวอะไรของน้องตุ้มปริญญานี่มากมายทีเดียว ท่านผู้ว่าอมรอนันตชัยก็เข้าไปชมครับถึงกับไซถึงกับเชียร์กัน อุตลุดครับมาดูครับยกที่ห้าปริญญาเกียรติบุตรสบาครับหรือว่าน้องตุ้มยอดมวยไทยในยุคนี้ กางเกงสีเขียวครับกับยามาดะจิตติยิมกางเกงน้ำเงินยามาดะลุยแล้วครับตอนนี้มาโดนนับนี่แพ้แน่ๆไม่งั้นถ้าไม่ลุยไม่มีโอกาสแล้วครับน้องตุ้มฟันศอกช่วย งานหนักเลยครับตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วท่านยามาดะฟันศอกอีกทีหนึ่งหรือสีบทยาเชียร์กันสนั่นหวั่นไหวนะครับน้องตุ้มรัดเข้ามา น้องตุ้มกางเกงสีเขียวนะครับ แตกด้วยโอ้โหใต้ตาซ้ายครับของยามาดะนักชกญี่ปุ่นแตกครับ มาแต่ว่าผมยาวไปหน่อยหรือเปล่าปิดหน้าปิดตาโดนทีไว้ทีนึง อันนี้ต้องแก้ไขหน่อยแล้วครับ ยามาดะเดินลุยโอ้ยศอก มาศอกแต่ละดอกนี่น่ากลัวนะครับข้างขวา อ่าละครับ นี่นะครับน้องตุ้มนี่น่าจะมีไว้เหมาะสำหรับปราบนักชกต่างประเทศแล้วครับดีที่สุด มีถีบ น่าจะจะจะเข้าแต่ว่ายามาดะรู้ตัวรู้ทันครับ พยายามจะหันมาเล่นหมัดช่วยหมัดใช้ได้นะครับทางด้านยามาดะฝ่ายน้ำเงินนี่ แต่เข้าเบียดเข้าปล้ำบ่อยๆนี่เขาบอกน้องตุ้มไม่ค่อยชอบเหมือนกันไม่ชอบมวยไม่ชอบมวยที่เข้าปล้ำบ่อย <laughs> คนจะจักกะจี้มั้ง ตีต่างคนต่างตียามาดะก็ตี มีโปรแกรมจะไปชกเมืองนอกอีกหลายครั้งทีเดียวครับสำหรับปริญญานี่นักชกที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการมวยไทยมากที่สุด ถีบเข้าไปแล้วครับหมอนยันหลัก โดนหมัดอ้าวฝันแก้ด้วยศอกนี่นะครับลูกแก้ลูกทำก็มีครบทีเดียวแข้งซ้ายมาทิ้งแล้ว โอ้โหเนี่ยครับปีกลองรัวมาอยู่ช่วงปลายยก แม่ยามาดะแกก็สู้ใจขาดพยายามจะ เรียก ไอ้ที่เสียไปคืนมาให้ได้ครับ มานี่ถ้าเผื่อว่าฟิตไม่ถึงก็ยุ่งเหมือนกันนะครับหายใจไม่ทัน มีศอกมาอีกทีหนึ่ง ครบเครื่องครับทางด้านปริญญาเกียรติบุษบานี่ แฟนๆก็ร่ำๆอยากจะให้ชกที่อ้อมน้อยอีกสักครั้งหนึ่งแล้วครับก็คงจะได้ดูกันเร็วๆนะครับ คุณเชนก็เตรียมแผนที่จะลงที่อ้อมน้อยโอ้แข้งก้านคอมาเกือบไปแล้วครับ เผลอไม่ได้นะครับ โอ้โห อายุเพิ่งจะสิบหกปีเท่านั้นครับท่านผู้ชม ปากเข้าไปทีหนึ่ง แม่ผมนี่ชอบลีลาการเตะของน้องตุ้มนี่ครับเพราะว่าแกออกได้ดีทีเดียวครับ หนักแล้วก็เนียนครับ เพียงแต่ว่าทุกอย่างนี่ต้องใช้เวลาครับมวยไทยนั้นต้องสร้างความแข็งแกร่ง ขอโทษขอโพยกันแฟนๆปรบมือกันครับดูภาพช้าๆศอกโชว์เข้าไปนะครับน้ำกระจายทีเดียว การออกอาวุธของน้องตุ้มนี่เรียกว่าทำได้เนียนครับแล้วก็ปริญญาเกียรติบุษบาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างขาดลอยทีเดียว เนี่ยครับสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆมวยชาวเมืองจันทบุรีอย่างมากทีเดียวครับ ก็ไปก่อนนั่นนะมีการส่งจูบหน่อยแหมถ้าหาย